เวลาไปไหนมาไหนก็จะแบบว่าเฮ้ยชื่นชอบพี่กันแล้วก็มาขอถ่ายรูปแล้วก็คือเวลา บางคนคิดอะไรไม่ออกก็จะบอกวันนี้วันเกิดนะครับ วันนี้วันเกิดอวยพรให้หนูหน่อย อันนี้ก็จะได้อะไรที่ค่อนข้างจะ special น้ำใจยาวนิดนึงก็จะเสียเวลาผมนิดนึงนะแล้วบางทีผมจะจำหน้าได้ไงเอาที่วันเกิดเอาเกิดอีกแล้วเหรอ นะครับเปลี่ยนมุกบ้างก็ได้นะครับผม วันนี้วันพระอะไรก็ได้นะฮะว่าไปนะครับเอาละ วันนี้ต้องขอบคุณ The SiS Clinic นะครับผมที่ให้ผมมาเป็น ส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขให้ทุกคนวันนี้มีความสุขไหมครับวันนี้ เช่นกันครับทุกคนมีความสุขผมเองก็มีความสุขมากกว่า10 เท่านะครับผม ซึ่งนะไหนใครดูละครเวทีบ้างฮะลมหายใจ The Musical โอ้โหไม่น่าเชื่อ นะฮะก็ ดีใจครับแล้วก็วันนี้ก็นานๆทีได้มีโอกาสมา ชลบุรีก็ขอบคุณทุกคนที่วันนี้มาให้กำลังใจแล้วก็มาฟังเพลงจากผมนะฮะเพลงสุดท้ายเพลงนี้ขอให้ความรักของเรานะครับผมอยู่กันนานๆแล้วก็ยิ่งอยู่กันนานๆยิ่งรักกันมากขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนกับเพลงเพลงนี้ครับ รักกันนะ บอกฉันสักคำว่าเธอทำมาอย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ เมื่อครั้งที่แรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไหร่ ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้นานๆเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวันนะครับผม อย่างเช่นวันนี้ที่เจอกัน นะจ๊ะ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ เพิ่งได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญมาตั้ง Yeah ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ที่มา เจอกันนะครับผม ท่อนสุดท้ายอยากฟังเสียงทุกคนพร้อมๆกันดังๆว่าตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายก็ไม่ใช่แค่วันพรุ่งโอ้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ Love you baby ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆค่ะ
สวัสดีครับ
ยิ่งรักกันหมดใจ
อ่า
ยิ่งรักกันหมดใจ
อ่า โอ้โห เมื่อกี้คืออะไร
ฮะ
ad-lib
คือพยายามละได้แค่เนี้ยไปเอาเช็ดชู่เช็ดเชอร์พบเช็ดหน้าคุณกันไม่ต้องจ้ะ
อ๋อพยายาม ครับผม
โอ้ยการขออนุญาตนะคะหนูขาลูก
ครับผม ครับไม่อนุญาตครับผม
อุ้ยไม่ได้หรอกค่ะการตอนนี้นะคะเหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดเลย
ทำดีๆทำดีๆโอเค น่ารัก
เฮ้ย
ขอบคุณ
กันฉันขอ
มันสกปรกเอาไปทำไมล่ะ
ไม่อีกนิดนึงค่ะกันขาหิวน้ำไหมคะกัน
ขอบคุณครับ ครับผม
เอาน้ำให้กันทานหน่อยเร็วทุกคนเอาน้ำค่ะน้ำ
น้ำอยู่นี่ไงล่ะ
เอาเหรอ
คุณไปเรียกผมที่ไหน
เอาใครจะเอาใครจะเอา เอาง่ายๆนะงานที่ผ่านมาขายได้1,500งานนี้1,000 เดียวพอใครเอาจ๊ะ
หมายถึงทิชชู่ครับ
ทิชชู่
ครับผม
ยิ่งเป็นน้ำลายกันนี่ราคายิ่งดีเลยล่ะนะ
ครับไม่เป็นไรครับผม
อ่ะปรบมือค่ะต้อนรับคุณกันนิดหนึ่งนะคะเข้าสู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
The SiS Clinic ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณกันจ๋าเราเจอกันเนี่ยดีใจที่สุดนะคะและเราก็ติดตามคุณกันมาตลอดตลอด
เช่นกันครับเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับผมประกวดเดอะสตาร์ปีอะไรครับ
นะมา อะไรอย่าถามเรื่องแบบส่วนตัวมากได้ไหมจำแค่ข้อมูล The SiS ก็เยอะแล้วนะกันมานี่ จะบอกว่า อะไร